บทที่ 15 เด็กชายสัมฤทธิ์ เช้าวันหนึ่งขณะที่สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังสอบอารมณ์ให้กับญาติโยมอยู่บนศาลาการประเรียน ภิกษุรูปหนึ่งก็นำเด็กชายวัย9 ขวบเข้ามาหา กราบหลวงนะสิไอ้หนูฝากเนื้อฝากตัวกับท่านไว้ ภิกษุวัย40บอกเด็กชายที่มาด้วย แล้วตัวท่านก็ก้มลงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง อ้าวหลวงพี่ตุ๊หรอกหรือมาอย่างไรล่ะนี่พระเจริญทักทายพร้อมกับยกมือประนมในลักษณะรับไหว้ พระตุ๊เคยบวชอยู่ที่วัดพรหมบุรีแต่ได้ลาสิกขาออกไปแต่งงานและไม่ได้พบกับท่านอีก หลวงพี่กลับมาบวชตั้งแต่เมื่อไรครับ ผู้อ่อนวัยกว่าถามอีก สัก2 ปีหลังจากที่ท่านย้ายมาอยู่ที่วัดนี้ บวชแล้วเขาก็ให้ผมไปอยู่วัดกลางทุ่งจังหวัดลพบุรีโน่น คือว่าแม่ไอ้หนูเกิดคลอดลูกตาย ผมเลยเป็นม่าย ตอนแรกก็คิดจะแต่งงานใหม่แต่มานึกนึกดูก็ขี้เกียจเลี้ยงลูกเห็นท่าจะต้องบวชจึงพาไอ้หนูไปอยู่กับยายเขา บังเอิญยายไอ้หนูก็มาตายลงเสียอีกครั้นผมจะเอามันไปอยู่ด้วยที่วัดกลางทุ่งมันก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ เลยนึกถึงท่าน ถ้าอย่างไรผมก็ขอฝากไอ้หนูให้เรียนหนังสือที่วัดป่ามะม่วงด้วย กรุณาอย่าปฏิเสธเลยนะครับ ผู้สูงวัยถือโอกาสมัดมือชก เอาเถอะผมจะช่วยสงเคราะห์หลวงพี่อย่าได้ห่วงไปเลย ดีเหมือนกันจะได้เอาไว้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ พวกเณรพากันสึกไปหมดผมเลยไม่มีคนรับใช้ใกล้ชิดอยู่กับหลวงน้านะหนูนะ ท่านบอกเด็กชายผิวคล้ำแขนขายาวเก้งก้างเหมือนท่านสมัยที่เป็นเด็ก ครับ เด็กชายตอบ ชื่ออะไรล่ะอายุกี่ขวบ ชื่อสัมฤทธิ์อายุ9 ขวบครับ เด็กชายตอบอีก เข้าโรงเรียนหรือยัง คราวนี้พระตู้เป็นผู้ตอบว่า ยังเลยครับเห็นว่ายายก็เจ็บออดออดแอดแอดต้องคอยดูแลยายเลยไม่มีเวลาไปโรงเรียนเหมือนกับเด็กอื่น ไม่เป็นไรมาเริ่มต้นที่โรงเรียนวัดป่ามะม่วงเลยก็ได้อาตมารู้จักกับครูใหญ่จะช่วยฝากฝังให้ ท่านเอื้อเฟื้อ ถ้าเช่นนั้นผมก็เบาใจต้องขอขอบคุณท่านสมภารเป็นอย่างสูงที่ช่วยสงเคราะห์ ผมจะได้ทำงานให้กับพระศาสนาได้อย่างไม่ต้องกังวลใจ ผู้มากวัยกว่าก้มลงกราบ3 ครั้งแล้วจึงเอ่ยปากลา ก่อนไปยังหันมาสั่งลูกชายว่า อยู่กับหลวงน้านะลูกนะขยันเรียนหนังสือเข้าโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ครับหลวงพ่อ เด็กชายตอบผู้เป็นบิดา รู้สึกอ้างว้างเดียวดายที่ต้องระเหระหนมาอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อน ครั้นหลวงพ่อเดินลงศาลาไป เด็กน้อยก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ จึงนั่งร้องไห้กระซิกกระซิก สมภารวัดป่ามะม่วงเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ จึงสั่งโยมผู้ชายคนหนึ่งว่า ช่วยพาเด็กไปที่กุฏิอาตมาแล้วก็ไปบอกแม่ชีให้หาข้าวปลาอาหารให้กินด้วย หิวไหมหนู ถามอย่างปราณี หิวครับ เด็กชายตอบตามตรงเอาละตามลุงคนนั้นไปเอาเสื้อผ้าไปไว้ที่กุฏิหลวงน้าก่อนประเดี๋ยวแม่ชีเขาคงจะนำอาหารมาให้ เด็กชายจึงกราบท่าน3 ครั้งและลุกตามโยมคนนั้นออกไปอย่างว่าง่าย ทำไมท่านสมภารถึงเรียกพระรูปนั้นว่าหลวงพี่แล้วทำไมท่านถึงไหว้ท่านสมภารก่อน นางแต้มถามด้วยความสงสัย ก็ท่านสึกไปแล้วกลับมาบวชใหม่ก็เลยอาวุโสน้อยกว่าอาตมาเพราะต้องมาเริ่มต้นนับอายุพรรษากันใหม่ ภิกษุวัย30 เศษอธิบาย น่าสงสารลูกชายท่านนะคงคิดถึงหลวงพ่อของแกน่าดู แม่ออกลูกตายต้องอยู่กับยายอยู่ๆยายก็มาตายลงอีกคน ชีวิตมันทุกข์นะท่านสมภารนะ คนช่างสงสัยพูดปรงๆแล้วโยมรู้ไหมว่าทำไมชีวิตถึงต้องทุกข์ ไม่ทราบจ้ะ โยมโถล่ะรู้หรือเปล่า ท่านถามนางโถ ฝ่ายนั้นจึงตอบว่าที่ต้องทุกข์เพราะชีวิตต้องแก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายจ้ะ ถ้าไม่ต้องแก่เจ็บตายก็ไม่ต้องทุกข์อีฉันตอบอย่างนี้ถูกไหมจ๊ะ คงถูกมั้งแล้วจะทำยังไงอ่ะถึงจะไม่ทุกข์ ท่านถามอีก ต้องไม่เกิดสิจ๊ะถ้าไม่เกิดก็ไม่ทุกข์ คราวนี้นางแต้มเป็นคนตอบ ถูกต้องถ้าคนเราไม่เกิดเสียอย่างเดียวทุกข์ก็ไม่เกิดเพราะการเกิดมันพ่วงเอาทุกข์คือความแก่ความเจ็บและความตายมาด้วย รู้อย่างนี้แล้วโยมโถอยากจะเกิดอีกไหม ไม่อยากจ้าท่านสมภารฉันไม่อยากเกิดอีกเลยแม้แต่ชาติเดียว ต่อให้เกิดเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ฉันก็ไม่ต้องการ คนเข้าถึงธรรมตอบ อาตมาก็เหมือนกัน นี่ก็ตั้งใจว่าจะใช้หนี้เวรที่ทำกรรมที่ก่อให้หมดหมดไปเสียจะได้ไม่ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ภิกษุวัย30 เศษพูดปรงๆเช่นกัน ท่านจะไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์หรือจ๊ะ นางแต้มถาม พระเจริญรีบตอบว่าไม่เป็นหรอกโยมเทวดงเทวดาเพราะไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นเป็นมนุษย์ก็ทุกข์อย่างมนุษย์เป็นเทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดาเป็นพรหมก็ทุกข์อย่างพรหมไม่ต้องเกิดแหละดีที่สุด นางโถรีบสนับสนุนว่าอีฉันเห็นด้วยจ้าแต่การทำให้ไม่เกิดนั้นมันยากนะท่านสมภารเพราะผู้ที่ไม่ต้องเกิดอีกก็มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น การที่จะปฏิบัติจนถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ ท่านสมภารว่าจริงอย่างที่อีฉันพูดมาหรือเปล่า นางขอความเห็น จริงนะจริงอยู่แต่โยมก็อย่าเพิ่งท้อถอยขอให้สั่งสมบารมีเข้าไว้ ไม่แน่นะโยมโถอาจจะได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ก็ได้ ท่านสัพพยอนางโถรีบยกมือขึ้นสาธุด้วยนางปรารถนานิพพานสมบัติยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก นับเป็นความปรารถนาที่ผิดแผกไปจากคนทั่วไปซึ่งส่วนมากจะหวังแค่มนุษย์สมบัติกับสวรรค์สมบัติเท่านั้น ตำรวจสามนายกับพระภิกษุสองรูปเดินขึ้นมาบนศาลา คนเป็นตำรวจนั้นพากันเดินอาดอาดตรงมายังพระเจริญ ยังไม่ทันที่ท่านหรือญาติโยมจะได้ทักทายหนึ่งในสามคนนั้นก็ชี้ไปที่ภาพถ่ายของสมเด็จพระพุทธาจารย์พร้อมออกคำสั่งว่า ปลดรูปนั่นลง ไม่รู้หรือว่าท่านถูกจับสึกแล้ว ทางการสั่งห้ามวัดทั่วราชอาณาจักรไม่ให้มีรูปท่านไว้ ไปปลดลงเสีย เขาสั่งตำรวจที่มาด้วยกัน คนถูกสั่งจึงเดินไปที่ภาพถ่ายแต่เมื่อจะปลดก็ถูกเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงห้ามไว้ อย่านะถ้าคุณแตะต้องรูปนั่นอาตมาจะแจ้งข้อหาทำลายทรัพย์ ตำรวจผู้นั้นพอจะรู้กฎหมายอยู่บ้างจึงชะงักอยู่ตรงนั้น คนสั่งจึงย้ำอีกว่า ปลดออกใครขัดขืนถือว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ทำไมถึงมากล่าวหาอาตมาเช่นนั้นอาตมาปกป้องอาจารย์ของอาตมาเท่านี้ก็ต้องเป็นคอมมิวนิสต์หรือ ท่านย้อน ใช่เพราะอาจารย์ท่านเป็นคอมมิวนิสต์ถ้าท่านไม่ยอมให้ปลดภาพก็แสดงว่าท่านเป็นพวกเดียวกันเป็นคอมมิวนิสต์เขาย้ำ ทำไมมากล่าวหากันง่ายๆล่ะคุณที่นี่มันวัดนะ ท่านมองไปที่พระภิกษุสองรูปซึ่งยืนคุมเชิงอยู่แล้วพูดว่า ท่านล่ะมากับตำรวจนี่จะมาจับกุมคอมมิวนิสต์หรือ ถูกแล้วสมเด็จพระสังฆราชวัดมงกุฎท่านก็เห็นตรงกับนายกรัฐมนตรีว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นคอมมิวนิสต์และสั่งให้สึกและตอนนี้เป็นคฤหัสถ์ทางการจึงสั่งให้วัดทุกวัดที่มีรูปท่านปลดรูปออก ภิกษุรูปที่อาวุโสน้อยกว่าอีกรูปหนึ่งอธิบาย ท่านไปทำอะไรผิดถึงได้ถูกกล่าวหาเช่นนั้น ก็ท่านไปจีนแดงมา นายกรัฐมนตรีถือว่าใครก็ตามที่ไปจีนแดงคนนั้นต้องเป็นคอมมิวนิสต์ เหตุผลตื้นๆแค่นี้เองหรือผมไม่เข้าใจเลยว่าคนที่เป็นถึงนายกรัฐมนตรีจะคิดอะไรตื้นๆอย่างนี้ ท่านตำหนิบุคคลที่เป็นผู้นำของประเทศ คนเป็นตำรวจรีบปรามว่า ท่านระวังคำพูดคำจาด้วยประเดี๋ยวก็โดนข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์อีกคนหนึ่งหรอก จะเป็นได้ยังไง ในเมื่อผมไม่เคยไปจีนแดง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงย้อนเป็นการย้อนที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บ ท่านสมภารไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์หรอกจ้าคุณตำรวจฉันเป็นพยานได้ถึงฉันจะไม่รู้ว่าคอมมิวนิสต์นั้นเป็นยังไงแต่ฉันก็มั่นใจว่าสมภารไม่ได้เป็นเพราะท่านสอนกรรมฐานให้พวกฉันทุกวันไม่เห็นท่านบอกว่าเป็นวิชาของคอมมิวนิสต์บอกแต่ว่าเป็นวิชาของพระพุทธเจ้า หรือคุณตำรวจจะว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นคอมมิวนิสต์ นางโถช่วยเถียงแทนพระเจริญขณะที่คนอื่นๆไม่กล้าเพราะเกรงอาญาแผ่นดิน ป้าไม่ต้องพูดมากประเดี๋ยวก็ถูกยัดเยียดข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์อีกคนหรอก ตำรวจผู้นั้นพูดโกรธ ถ้าคอมมิวนิสต์มันปฏิบัติกรรมฐานอย่างพวกฉันฉันก็ว่าเป็นคอมมิวนิสต์ดีกว่าจะได้พ้นจากทุกข์ สตรีวัยเดียวกับโยมมารดาพระเจริญเถียงไม่ลดละ นางมั่นใจว่าพระเจริญเป็นผู้บริสุทธิ์ถึงขนาดเอาชีวิตเป็นเดิมพันนางก็ยอม เป็นอันว่าผมไม่ยอมให้คุณปลดรูปออกนะ ท่านใช้คำว่าผมและคุณแทนอาตมาและโยม แล้วหันไปยกมือไหว้พระภิกษุสองรูปพูดแกมขอร้องว่า อย่าปลดรูปอาจารย์ของผมเลยนะครับ ท่านจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือไม่เป็นแต่ท่านก็เป็นอาจารย์ของผมผมเป็นศิษย์ต้องเคารพครูบาอาจารย์ ได้โปรดเห็นใจผมด้วยอย่าให้ผมต้องอกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เลย ไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ยอมให้ปลดก็เท่ากับคุณขัดคำสั่งของนายกรัฐมนตรีและสมเด็จพระสังฆราช เรียกว่าผิดสองกระทงเลย ใช่ เรียกว่าผิดทั้งทางโลกและทางธรรม ภิกษุอีกรูปหนึ่งรีบสนับสนุน พระเจริญรู้สึกสังเวชใจที่คนถือเพศบรรพชิตเช่นเดียวกับท่านถูกอวิชชาครอบงำจนมืดบอดออกอย่างนี้ เมื่อใช้ไม้อ่อนไม่สำเร็จท่านก็ต้องใช้ไม้แข็งจึงพูดขึ้นว่า เอาเถอะผมยอมผิดทั้งทางโลกและทางธรรมแต่ผมจะไม่ยอมให้ใครมาปลดรูปอาจารย์ผมออกขืนทำผมจะถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและทำลายทรัพย์ ถ้าเช่นนั้นผมจะฟ้องเจ้าคณะอำเภอให้ลงโทษคุณในฐานกระทำผิดต่อพระวินัย ภิกษุผู้มากับเจ้าหน้าที่ตำรวจขู่ ได้สิผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำผิดพระวินัยข้อใดถ้าจะให้ผมผิดจริงๆเห็นจะต้องบัญญัติพระวินัยขึ้นมาใหม่หรือไม่ก็พากันตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมาเลยจะได้หมดเรื่องหมดราว ท่านประชด เมื่อเห็นว่าไม่อาจจะบังคับท่านได้ตำรวจสามนายจึงนิมนต์พระภิกษุทั้งสองรูปกลับ แต่เพื่อไม่ให้เสียหน้าจึงพูดกับภิกษุเจ้าถิ่นว่า ผมเล่นงานท่านแน่เตรียมสึกได้แล้ว ตกลงถ้าคุณเห็นว่าจะทำให้ผมสึกได้ก็ให้ช่วยกันตั้งข้อกล่าวหามา จะได้รู้กันเสียทีว่าอธรรมมีอำนาจเหนือธรรมะ ภิกษุวัย30เศษท้าทายอย่างองอาจเพราะรู้ว่าธรรมะย่อมชนะอธรรม บุคคลผู้หลงผิดทั้งห้าลงจากศาลาไปแล้วญาติโยมต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต่างพากันแสดงความห่วงใยในพระศาสนา พระเจริญมองเห็นภัยที่จะมาทำให้พระศาสนาต้องเศร้าหมองแต่จะไม่ถึงกับทำให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ทั้งนี้เพราะพระพุทธศาสนาได้ฝังรากฝังโคนอย่างแนบแน่นอยู่บนผืนแผ่นดินนี้มานานนับพันปี ยากที่จะถอนรากถอนโคนให้หมดสิ้นไปได้ วันรุ่งขึ้นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงก็ได้รับหนังสือจากท่านเจ้าคุณโชดกซึ่งเขียนมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดมหาธาตุอันเป็นเหตุให้สมเด็จพระพุทธาจารย์ถูกจับสึก ฉันไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น สมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านไปจีนแดงกลับมาก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ถูกบังคับให้สึก นายกรัฐมนตรีทำกรรมอันใหญ่หลวงฉันสงสารเหลือเกิน และที่น่าอนาถใจยิ่งไปกว่านั้นคือสมเด็จพระสังฆราชท่านทรงเชื่อไปด้วย เดี๋ยวนี้พระสงฆ์เราแบ่งออกเป็นสองฝ่ายแล้วฝ่ายที่ถือปริยัติเขาเกิดริษยาฝ่ายปฏิบัติเห็นพวกเรามีความเจริญรุ่งเรืองในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนเขาก็ไม่พอใจ สมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านเห็นความสำคัญของการปฏิบัติ จึงได้พยายามสนับสนุนให้มีการสอนภาคปฏิบัติขึ้นตามวัดต่างๆทั่วประเทศ งานกำลังก้าวหน้าท่านก็มาถูกกลั่นแกล้งเสียก่อน แต่เธอไม่ต้องห่วง ธรรมะย่อมชนะอธรรม อีกไม่นานเหตุการณ์ก็จะคลี่คลายลง สมเด็จท่านจะได้กลับมาถือเพศบรรพชิตอีก แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ ฝ่ายที่ทำกรรมอันใหญ่หลวงในครั้งนี้จะต้องชดใช้กรรมทันตาเห็นไม่ว่าจะเป็นพระหรือคฤหัสถ์ ถึงเวลานั้นเธอช่วยแผ่เมตตาให้พวกเขาด้วย อ่านจบเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับฝ่ายนั้น รวมทั้งภิกษุสองรูปกับตำรวจสามนายผู้ซึ่งมารุกรานท่านที่ศาลาการประเรียนเมื่อวันวาน แผ่ให้เสียเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอให้วันนั้นมาถึงเสียก่อน เดือนต่อมาหญิงสาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่งได้มาขอพบสมภารวัดป่ามะม่วง หลวงพ่อจำหนูได้ไหมคะ หล่อนกราบแล้วถาม จำไม่ได้ โยมมาจากไหนล่ะ จากกรุงเทพค่ะ ก็ที่หนูมาขอบวชเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ มาขอบวชแล้วหลวงพ่อไม่ให้บวชนะคะ อาตมานะหรือไม่ให้หนูบวช เอ๊ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นไปได้ หนูเคยมาขอบวชชีที่วัดนี้หรือจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ หนูมาขอบวชพระ แต่หลวงพ่อบอกว่าหนูมีสองเพศ บวชไม่ได้ ต้องไปเอาเพศหญิงออกก่อน บังเอิญหนูเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากบวชเป็นพระ ก็เลยผ่าตัดเอาเพศชายออก เลยบวชพระไม่ได้ อ๋อ จำได้แล้ว งั้นหนูจะมาขอบวชชีแทน อย่างนั้นใช่ไหม ไม่ใช่อีกแหละค่ะ หนูไม่บ่งไม่บวชแล้ว บวชไปก็ปวดหัว มีผัวดีกว่า พูดจบก็หัวเราะคิกๆเมื่อเห็นท่านทำหน้าปัญญา